สวัสดีค่ะทุกคนมิตรรักแฟนเพลงนะคะ ช่อง YouTube นะคะ วันนี้ดวนจะมารีวิวแกะ น้ำหอมตัวที่ดวนเพิ่งเคยได้มานะคะ คือเป็นน้ำหอมนี้ของประเทศสวีเดนเนาะเขาชื่อว่า Byredo นะคะ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าดวนเป็นคนที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ต้องใช้คำนี้นะคะ คือ มันเป็นน้ำหอมที่ดวนอยากได้มานานมาก แล้วแบบว่าคือ ราคามันก็ โหดร้ายอะทุกคน วันนี้มาแกะนะคะ แกะกันใหม่ๆเลยนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2กลิ่นนะคะ ที่ดวนสั่งเข้ามานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะแบบ มาดูก่อนนะคะ โดยสั่งเข้ามา2กลิ่นนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Bal d'Afrique นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบสำหรับคุณผู้ชายนะคะ เขาบอกว่าเป็นกลิ่นสำหรับคุณผู้ชาย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Rose of No Man's Land นะคะ ตัวนี้นะคะ กลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นที่เป็นพื้นที่ของผู้หญิงผู้ชายอย่ายุ่งอะไรอย่างนี้ ต้องใช้คำนี้ อ่ะแพคเกจจิ้งเขานะคะ มาในแพ็กเกจที่แบบสวยงามมากเลยนะคะ จะมีการหีบห่อแบบนี้นะคะ มีสวมด้านในนะคะ คือกล่องใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ มาพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูพร้อมกันก็จะมีตัว B ด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะแบบเป็นกลมๆชื่อแบรนด์เขานะคะ ข้างๆก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่กล่องก็จะมีแบบตัวนูนชื่อแบรนด์ตรงนี้นะคะ ตัวนูนชื่อแบรนด์ เนื่องจากว่า คัตเตอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้ ก็ขอ กรรไกรกรีดเขาจะมีแบบ สติกเกอร์แปะมานะคะ เราต้องมีการแกะก่อนนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ จะอยู่ในกล่องแบบนี้สวยงามนะคะ มันอยู่ในกล่องแบบนี้สวยงามนะคะ สวยงาม เดี๋ยวดวนขออนุญาตแกะอีกกล่องหนึ่งก่อนเลยนะคะ แกะก่อน แกะก่อน เราจะมี2กล่องนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอช่วงตรงนี้ก็จะแบบไปเร็วๆเลยนะ ขอพอไว้ก่อนละกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แกะมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มา 2 ขวดนะคะ ตัวนี้นะคะ กลิ่นแรกนะคะ นี่เลยนะคะ ดูขวดเขาดิ เป็นมินิมอลน่ารักมากเลย ทรงขวดก็คือแบบจะดูแบบ ผู้ดีผู้ดีหน่อยเนาะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ตัวในส่วนของตัวกลิ่นเขาเนาะ ตัวกลิ่นเนี่ย ตัว Rose of No Man's Land นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกลิ่นที่โรแมนติกมาก กลิ่นก็จะแบบมีความแบบกุหลาบตามชื่อเลยเนาะ กุหลาบพริกไทยดำ พริกไทย แล้วก็พวก white amber นะคะ สำหรับตัวกลิ่นเนี้ย ดมแล้วแบบ กลิ่นมีความแบบ หวานนุ่มๆ แล้วก็มีความเป็น amber นะคะ ในส่วนของตัวพริกไทยดวนไม่ค่อยได้กลิ่นนะ กุหลาบแบบ ไม่ได้เป็นกุหลาบที่ ไม่ได้เป็นกุหลาบจ๋า คือเขาเป็นการผสมผสาน กลิ่น amber แบบ white amber ได้ดีงามมากเลยนะคะ กลิ่นแบบ เหมือนอยู่ในแบบ สวนกุหลาบนะคะ กลิ่นโชยๆนะคะ ตัวนี้ เรื่องความทนเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ ตัวแรกนะคะ ส่วนผสมหลักๆเขาอย่างที่ดวนแจ้งไปเมื่อสักครู่เนาะ ก็จะมีในส่วนของเห็นไหมคะ ส่วนผสมเขานะคะ ส่วนผสมหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ กุหลาบพริกไทย แล้วก็ white amber นะคะ ตัวนี้กลิ่นใช้งานง่ายนะคะ เป็นกลิ่นที่สาวๆชอบกันมากนะคะ ไปแล้ว 1 ตัวนะคะ ดวนจะมาที่ตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมา เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นน้ำหอมแบบ ออกแนวแบบ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ กลิ่นสำหรับใครที่ชอบแบบน้ำหอมกลิ่นแบบพวกหญ้าแฝก กลิ่นแบบ woody amber อะไรเงี้ยค่ะ แล้วตบท้ายด้วยกลิ่น floral นะคะ ตัวนี้เปิดมาไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่ กลิ่นแบบหญ้าแฝกอ่อนๆน่ะ กลิ่นตัวนี้ก็จะแบบ ส่วนผสมเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของพวก blackcurrant เนาะ แล้วก็พวกดอกไม้ขาว พวกตระกูลแบบพวก ดอกมะลิ ดอกซัสมิน อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพวกแบบ กลิ่นแบบพวก sandalwood อะไรเงี้ย คือเป็นกลิ่นที่ดีอ่ะ คือกลิ่นตัวนี้จะเป็นกลิ่นแนวแบบสดชื่นนะคะ สดชื่น มีกลิ่นอายความหวานนิดๆนะคะ คือ ถ้าสมมติใครชอบนะคะ ดวนอยากแนะนำคือ 2 ตัวนี้ดวนเลือกตัวเด็ดๆมาแล้วนะคะ เป็น 8 อันดับของตัวน้ำหอมตัวนี้นะคะ ที่ควรที่จะมีนะคะ ดวนมีอยู่ทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันนะคะ โน้ตเขาเนี่ย ตัวนี้นะคะ รวมๆก็คือกลิ่นก็จะแบบ woody fruity แล้วก็มีความ floral นะคะ ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ดีนะคะ แต่ตัวนี้ ถ้าผู้ชายคนไหนที่ชอบน้ำหอมแนวกุหลาบนะคะ แต่ว่ามีความเป็น white musk ด้วยนะคะ ก็คือแบบดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หรือแบบ ผู้ชายที่แบบมีความเป็นผู้หญิงหน่อยๆนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ ดวนเอามาแบ่งขายนะคะ แบ่งขายนะคะ เอามาใช้เองพร้อมแบ่งขายนะคะ ใครที่อยากลองนะคะ 2ml ราคาอยู่ที่ 260 บาท 4ml 420 5ml 500 บาท แล้วก็ 10ml 850 บาทนะคะ เดี๋ยวดวนจะใส่รายละเอียดราคาพร้อมกับรีวิวกลิ่นไว้ให้นะคะ เบื้องต้น อันนี้คือแบบ รีวิวแบบคร่าวๆ เฮ้ย เลือกไม่ถูกเลยอะทุกคน คือเลือกไม่ถูกจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองทั้ง2ตัวนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวดวนจะทิ้งข้อความไว้ให้ติดต่อนะคะ ทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ